เฮ้ยอย่าดื้อดิอย่าดื้อดิอย่าดื้อดิเออ
เฮ้ย ผมหิวข้าวแล้วนี่พี่มา
เออ
ไปดิกูรออะไรล่ะเฮ้ยตรวจฉี่กูไปแล้วกูจะอยู่ทำไมอะ
มีสารเมทแอมเฟตามีนนะครับถ้าขีดเดียวถึงจะเป็นผลบวกนะครับมีผลบวกเป็น positive สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือแจ็คแป๊บโฮผมก็ติดตามเขาเป็น เอฟ ซี เขาแต่หลายๆครั้งหลายๆคนนะครับมีข้อสงสัยเช่นกันกับผมว่าเห็นมันเกรียนน่าดูมันไปที่ไหนมันมั่วน่าดูวันนี้ผมว่าจะจับมันตรวจฉี่หน่อย วันนี้ตรวจฉี่เลยเออ
ตรวจฉี่เลยเหรอ ไม่กินข้าวไปผมเป็นลูกค้านั่นเนี่ย
ไม่ได้จะตรวจฉี่ก่อนเลยเนี่ย
กินข้าวอะไรก่อนต้อนรับอะไรอย่างนี้
ขออนุญาตติดไมค์เลย ต้อนรับแบบนี้เลย
ไม่ใช่มันต้องกินข้าวกินอะไรเออ
เออ
น้องน้องมีอะไรกินน้องอยากกินอะไรกินอะไรมายัง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
เดินทางไกลไหม
เออ ไม่ต้องเออวันนี้เนี่ยพี่ขอตรวจฉี่เราก่อนเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เออตรวจฉี่อยากตรวจฉี่มีหลายคนบอกว่าพี่จับไอ้แจ็คตรวจฉี่ผมดูหน่อยแต่แจ็คตรวจฉี่ให้ผมดูหน่อย
ผมกินข้าวก่อนไม่ได้เลยโอ้ตายแล้วแทนที่เรามาเราได้เป็นเออลูกของลูกค้าอะไรหน่อยจะตรวจเลยเลย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยอย่าดื้อดิอย่าดื้อดิอย่าดื้อดิเออ
เฮ้ย ผมหิวข้าวแล้วนี่พี่มาไกลจะตรวจฉี่อะไรนี่
เออ อย่าดื้อดิวันนี้เออเอาเลยมาตรวจฉี่เลย
เอาเลยเหรอ โอ้คุณตรวจได้เลยเหรอนี่อย่างเงี้ย
เออ เออ
ตายแล้วดูดิครับ โอ้โหเป็นลูกค้าอย่ามาเด้อครับอย่างเงี้ยมาแล้วเจอเงี้ยพวกเน็ตไอดอลต่างๆนะ
เออ
จบแล้วแทนที่จะได้เออนั่งกินโต๊ะไหนน้อง วี ไอ พี เปล่า เอางี้เลยนะ
วันนี้นะครับ
เอาจริงก็ดูจากทรงเนี่ย
น้องคนนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็เขาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้ผู้คนมามากมายในรูปแบบคอนเทนต์ที่เขาผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มของเขาวันนี้ต้องขอบคุณน้องชายผมเดินทางมาเที่ยวหาพี่ชายถึงอุบลแต่ก็อย่างที่บอกสิ่งที่คาใจก็ยังคาใจ
เออ
ก็ยังคาใจไงว่ามันดีดเปล่า
มันก็กินข้าวกินอะไรก่อนก็ได้เออน้องเฮ้ยเดินทางมาจากไหนวะ
เออ เออ
คำถามแรกอะน้องเดินทางมาจากไหนวะน้องมายังไงเออ
เออ เออไม่ถ้าไม่ละคนอื่นคนอื่นจะถามแต่สำหรับแจ็คแป๊บ
มาถึงก็เปิดตัวฉี่ก่อนเลย
สำหรับแจ็คแป๊บโฮนี่ผมไม่ถามนะครับคนอื่นจะถามอยู่ นิ่งนะนี่นี่นิ่งนะนี่นิ่งนะนี่
นี่จะดีสู้เสือจะดีสู้เสือ
เออ ใจดีสู้เสือใจดีสู้เสือ
เดี๋ยวผมโทรเลยแล้วกันให้ตำรวจเข้ามาเลยไม่ต้องตรวจแล้ว ไอ้หยอกหยอกอ่ะตรวจดิพี่มาผมพร้อมแล้วมา
เอามานี่ครับเดี๋ยวตรวจจริงเลยครับหลายๆคนบอกว่าพี่จับไอ้แจ็คแป๊บโฮตรวจฉี่ให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวตรวจฉี่หน่อยเออตรวจฉี่เลยดิอ่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจของหลายๆคน้หลายๆคนที่กำลังสงสัยว่าแจ็คนี่นี่แจ็คนี่มันดีดเปล่าพี่จอนนี่ทำไมมันเกรียนจังเลยมันไปไหนมาไหนนี่มันพังห้องที่เขาไปหมดเลย
เออ แม่งเอ ย ก็เนี่ยแหละร้านอาหารมันวัยรุ่นถึงไม่กล้าเข้าไงดูจากทรงกันเนี่ย
อ่า อ่า
ว่าวัยรุ่นจะมีคน
คนอื่นไม่ตรวจ ตรวจแต่ไอ้แจ็คนี่แหละ มามา เอฟ ซี แจ็คจะได้รู้
เอ
เอฟ้ซีแจ็คทั้งประเทศจะได้รู้เออเออ
ย
นี่แหละฮะ ของแท้
กูตายแล้ว
เออสั่นละสั่นละสั่นละ
สันสู้ไปเรียกสันสู้
สั่นสู้ใช่ไหมสั่นสู้สั่นสู้มามานี่เลยกล้องมา
สันสู้
นี่นี่
ไปดิกูรออะไรล่ะเฮ้ยตรวจฉี่กูไปแล้วกูจะอยู่ทำไมอ่ะ
ไปแล้ว
พี่พี่พี่ พี่ผมหยอกเล่นครับพี่ ไอ้จอนนี่ เดี๋ยว
เฮ้ย
ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น ผมหยอกเล่นผมพร้อมแล้ว ผมไปทำใจมา ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
เออ เอออย่าขัดขืนเจ้าพนักงานนะอย่าขัดขืนพนักงานนะ
ครับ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 ผมแกล้งไอ้นี่ซื้อตามหลักแล้วผิดไหม
อย่าขัดขืน อะไรนะ
ตามหลักแล้วผิดไหมสมมติว่าตำรวจ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ได้วิ่งไปแล้ววิ่งกลับมาเนี่ย
ไม่ผิดไม่ผิดวิ่งไปก็ยังไม่ผิดเลย
อ๋อ
อ่าวิ่งไปก็ไม่ผิด
สมมติเจอด่านนะ
อะไรนะ
สมมติเจอด่านนะนะตำรวจเรียกเขากำลังจะตรวจแล้วเราวิ่ง
ไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิดผิดถ้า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 ต่อสู้ขัดขืนผิดแน่นอน
เป็นความรู้นะ อ๋อ
แต่ถ้าแจ็คต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
อย่างอย่างผมต่อยอย่างนี้โดน
เต็มเต็มกราฟ
เหรอ
ผิดแต่ถ้าอยู่ระหว่างเจรจาพูดคุยเพื่อทำตามขั้นตอนอะไรพวกนี้เรา
กำลังเรียกมา ชิวๆเลย
เราหนีไปก็ ก็ยังไม่ผิดเนี่ยไม่รู้จะผิดข้อหาอะไรอ่ะ
เอาหนีเจ้าพนักงานในหลบหนีไง
อืม แล้วก็ยังไม่มันมันความผิดยังไม่สำเร็จความผิดยังไม่ได้เกิดอะไรนะ
อ๋อโอเคครับ
เอออันนี้เป็นการพิสูจน์ทราบ
โอเค
ถึงแม้ว่าการตรวจฉี่พบว่า พบว่ามีฉี่ในกระบวนการขั้นตอนตรวจเนี่ยพบในการขั้นตอนเบื้องต้น test เขาเรียกว่า test เบื้องต้นพบว่าเป็นฉี่ มีผลบวกเนี่ยกระบวนต้องส่งตัวฉี่ตัวนี้เนี่ยไปโรงพยาบาลก่อนนะ ต้องส่งไปโรงพยาบาลอีกเพื่อไปเอาใบรับรองผลจากโรงพยาบาลเพื่อมาแนบเพื่อทำการบันทึกจับกุมอีก
อ๋อ อ๋อผมไม่รู้ไงเพราะผมไม่เคยเลยผมไม่เคยผมไม่รู้
อ่าก็ใช่ไงโอ้ยกูว่ามึงเคยมามามาฉี่มาฉี่จะไปแจ้งตรวจฉี่เลย
ผมเพิ่งเยี่ยวมาเลยพี่ปวดแล้ว ไม่ปวดเลยดิ เพิ่งเยี่ยวมาตอนจะขึ้นรถเนี่ย พี่ผมเพิ่งเยี่ยวมา
สั่นสั่นหน้าเหลืองแล้วครับสั่นหน้าเหลืองแล้ว
ผมเพิ่งเยี่ยวมาพี่จริงผมก็
เออ
ไม่รู้จะเยี่ยวยังไงแต่คนมันปวดเยี่ยวอ่ะน้องคนมันเยี่ยวมาแล้วอ่ะพี่
เออ เออเออ
ผมจะยังไงอ่ะทีเนี้ย
เออ
คนมันไม่ปวดอ่ะ
ต้องเยี่ยวดิน้องต้องเยี่ยว
ต้องรอก่อนไหมล่ะสักแป๊บนึงอะพี่กินข้าวกินอะไรก่อนก็ได้
เออ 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 แจ็คแป๊บโฮนะครับวันนี้นะครับหลายๆคนบอกว่าพี่จอนนี่จะไปแจ็คแป๊บโฮตรวจฉี่ให้ดูหน่อยนะครับวันนี้นะครับน้องชายน้องสุดเลิฟผมเดินทางมาถึงอุบลพอมาถึงหน้าห้องน้ำตอนนี้บอกว่าฉี่ไม่ออกนะครับ
อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันนะก็เดี๋ยวผมสั่งข้าวก่อนเลยโอเลี้ยงกับข้าวมันไก่แล้วกัน ผมสั่งไว้ก่อนเพื่อเพื่อ
เอาข้าวผัดด้วยนะ
สั่งไว้ก่อน ใช่
เอาข้าวผัดด้วยเพราะมันควบคุมยี่สิบสี่ชั่วโมงผมต้องกินอีกสองสองคาบ
เนื้อเนื้อ ยี่สิบสี่ ข้าวผัดด้วยอ๋อ
ข้าวผัดคาบหนึ่งพอตอนเช้าค่อยส่งฟ้อง
โอเคพี่ ตอนเช้าเอาเป็นน้ำเปล่าแล้วกัน
อืม น้ำเปล่าเนาะส่งฟ้องแล้วติดต่อผู้คนมาประกันตัวยัง
ใช่พี่
เอ่อประกันตัวหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเองข้อหานี้
อันนั้นรอรอรอตรงนี้ก่อนแล้วกันพี่อย่าเพิ่งไปรีบติดต่อเดี๋ยวพวกจะรู้กันทั้งบ้านกันเลยนะติดต่อกลับไปนะ
ข้อหานี้
<laughs> พร้อมแล้วมา
อ่าผมมาเอาไปฉี่เออไปฉี่เออ
ใส่นี่นะพี่นะ
อ่าฉี่แต่นี้นี่หยดเดียวปึ้งเดียว
หยดเดียวนะ
อ่า ตัวฉี่เลยตัวฉี่แป๊บแป๊บโพหน่อย เออ
สวยแล้วมาจะได้กินคงกินข้าวต้อง บายแล้วเงี้ย
อืม มีข้อสงสัยทั้งประเทศเออ เอฟ ซี แจ็คแป๊บโฮก็ทั้งประเทศ ไปที่อื่นเห็นไปเผาร้านคนนั้นคนนี้เกรียนร้านคนนั้นคนนี้มาร้านนี้เจอจับตัวฉี่เลย เออ
เรียบร้อยเลย
จับตัวฉี่เลย อืม นิดเดียวไม่ใช่ล้นซองแล้วน้อง
มีคนมาแบบล้นซองบ้างไหมพี่ชาย
อะไรนะน้องนี่กล้องมามาดูนี่คือความน่ารักของแจ็คแป๊บโฮครับวันนี้ก็จริงๆแล้วคอนเทนต์นี้ที่ถ่าย
ก็พูดไปงั้นแหละแต่พอกูเจมก็จะบอกอีกแบบนึง
ถ่าย <laughs> ถ่ายคู่กับน้อง
อ่านี่นี่นี่อ่าตอนนี้เหรียญมันยังไม่ออกนี่คือความน่ารักของเพื่อพอตรวจเจอไอ้แจ็คไอ้สัตว์มึงไปโรงพัก
เออ อ่า ถ้า อ่า <laughs> อ่านะฮะนี่ผล หยอดลง ปั๊บกล้องมาดูใกล้ย้อนแสงไหมกล้องมาดูนี่เอาไปแล้ว ดูผลทีนี้มาลุ้นกล้องซูม ซูมแจ็คอืมแจ็คอืมแจ็คมึงกุญแจมืออยู่ไหน
กูรอดแล้ว แม่งเลยมีเหยี่ยวอยู่ข้างใน
อ่า ถ้าสองขีดนะครับมีผลเป็นลบแสดงว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีสารเมทแอมเฟตามีนนะครับถ้าขีดเดียวถึงจะเป็นผลบวกนะครับมีผลบวกเป็น positive นะครับอ่า นี่คือแจ็คแป๊บโฮเออหลายๆคนสงสัยว่าแจ็คมันดีดมันสืบสูบมาหรือเปล่า
เป็นไง เป็นทรงเฉยๆ
<laughs> ส่งเฉยๆ
เป็นทรงเฉยๆมาพี่เดี๋ยวผมไปทิ้งให้
โอเคเออยินดีต้อนรับนะครับหลายๆคนหายสงสัยแล้วนะครับนะฮะหายสงสัยแล้วฮะวันนี้ต้องขอบคุณน้องแจ็คที่ให้เกียรติเดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีและจริงๆแล้วพี่ก็เป็น เอฟ ซี
ขอบคุณครับพี่
แจ็คนี่คือสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนมามากมายด้วยรูปแบบการนำเสนอของแจ็คนะครับวันนี้พี่จอนนี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้มีโอกาสได้นั่งทานข้าวพูดคุยพบปะพูดคุยกับแจ็คนะครับนี่คือตัวอย่างของผู้ที่สร้าง รอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะนะครับที่เขาก็ สร้างความสุขให้กับผู้คนผ่านโลกโซเชียลมามากมายนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆน้องชาย
ขอบคุณครับ
นะครับ หลายๆคนนะครับถ้าสองขีดถือว่าเป็นผลลบนะครับ ผลบวกก็คือขีดเดียว ตรวจแล้วนะครับตรวจฉี่แจ็คแป๊บโฮเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายคนสงสัยแจ็คว่าให้จับให้พี่จอนนี่จับตัวฉี่หน่อยตรวจเป็นที่เรียบร้อยนะครับและน้องเขาก็น่ารักมาก เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนห่างไกลยาเสพติดและสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนเป็นกำลังใจให้แจ็คแป๊บโฮและเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คแป๊บโฮทั้งประเทศครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ